เรื่อง The davinci code แนะนำตัว นางสาววราภรณ์ บุญประเสริฐ รหัสนักศึกษา 6432710002 วิชา 720103 การจัดการองค์การและทุนมนุษย์ ผู้สอน อาจารย์อุษา เทวารติการ ภาคการศึกษาที่ 2/2564 เกริ่นนำ The davinci code เป็นนวนิยายแนวลึกลับระทึกขวัญ อ้างอิงประวัติศาสตร์และกลุ่มคน ผู้เขียนคือ แดน บราวน์ เกริ่นก่อนเล่า ซึ่งก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนี้ ต้องขอแจ้งก่อนว่า เรื่องที่จะเล่านี้มีการอ้างอิงศาสนา กลุ่มองค์กร กลุ่มบุคคลที่มีอยู่จริง ซึ่งต้องขออภัยล่วงหน้าสำหรับคนที่มีความอ่อนไหว นับถือ ยึดถือ ศาสนาหรือลัทธิ กลุ่มคนดังกล่าว เรื่องที่จะเล่าเป็นเพียงการเล่าตามเนื้อเรื่องในหนังสือเท่านั้น มิได้ตั้งใจล่วงเกิน บิดเบือน ใส่ร้าย กล่าวหาใดๆ หากกระทบจิตใจหรือความรู้สึกของท่านใด ต้องขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ และนอกเหนือจากมุมมองด้านศาสนาที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้ว ด้านดีๆของเรื่องนี้ยังมีความสวยงามของสถาปัตยกรรมต่างๆ ความลึกลับน่าติดตามของเนื้อเรื่อง และวันนี้อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจ และรู้สึกเหมือนกับการได้ไปท่องเที่ยวในหนังสือเล่มหนึ่ง หรือสถานที่สถานที่หนึ่งแทน แนะนำตัวละคร โรเบิร์ต แลงดอน เป็นศาสตราจารย์ด้านสัญลักษณ์วิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โซฟี เนอร์เวอร์ นักถอดรหัสของกรมตำรวจฝรั่งเศส ผู้เป็นหลานสาวของคุณชาร์ค โซนิแยร์ เซอร์ ลี ทีบิง นักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านจอกศักดิ์สิทธิ์ ผู้คลั่งไคล้จอกศักดิ์สิทธิ์ เบซูฟาส สารวัตรของกรมตำรวจฝรั่งเศส ไซรัส นักบวชนิกายโอปุสเตยี บิชอปมานูเอล ประธานนิกายโอปุสเตยี ชาร์ค โซนิแยร์ ภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ทางศิลปะ ตั้งอยู่ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุด เก่าแก่ที่สุด และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากประตูชัย มีทางเดินใต้ดิน ซึ่งจะเดินผ่านพีระมิดกลับหัว และสามารถเดินบนพื้นดิน โดยเลยจากประตูชัย มีวงเวียนที่เป็นฐานของพีระมิดกลับหัว ก็จะถึงทางเข้าหลักซึ่งเป็นตัวพีระมิดลูฟร์ อาจดูขัดกับสถาปัตยกรรมโดยรอบที่จะดูโบราณและเก่าแก่ แต่พีระมิดนี้ถูกสร้างขึ้นเพราะทางเข้าอาคารเก่าแก่เดิมไม่สามารถรองรับผู้ชมที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันได้ จึงให้เดินเข้าผ่านทางพีระมิดลงสู่บันไดชั้นล่าง เพื่อเดินผ่านชั้นใต้ดินไปยังห้องจัดแสดงต่างๆต่อไป ณ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ การตายของชาร์ก โซนิแยร์ ชาร์ก โซนิแยร์ ผู้ซึ่งเป็นภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ เขากำลังถูกชายซึ่งเป็นนักบวชคาทอลิกตามไล่ล่า ชายคนนั้นชื่อไซรัส ไซรัสกำลังพยายามฆ่าคุณชาร์ก เพราะต้องการตามหาที่อยู่ของฮอลิเกลหรือจอกศักดิ์สิทธิ์และทำลายมันทิ้ง ชาร์กได้บอกที่อยู่ของฮอลิเกล ไซรัสจึงเชื่อโดยไม่ต้องสงสัย เพราะคำตอบของเขาตรงกับผู้รักษาความลับของสมาคม Priory of Sion ทั้งสาม และชาร์กผู้ที่ซึ่งเป็นประมุขก็ยังตอบเช่นเดียวกัน เมื่อไซรัสได้คำตอบที่เขาต้องการแล้ว ไซรัสจึงยิงปืนโดนไปที่ท้องของชาร์กและหลบหนีไป หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจพบร่างไร้วิญญาณของชาร์ก ซึ่งเขาได้ทิ้งปริศนาการตายบนศพของเขา เขาจัดท่าทางของตัวเองเป็นรูปสัญลักษณ์ Vitruvian Man หรือเป็นคนกางแขน มีดาวห้าแฉก เขียนด้วยเลือดของเขาเองบนร่างกาย ผู้กองเบซูฟาสจึงเรียกนักสัญลักษณ์ชาวอเมริกัน คุณโรเบิร์ต แลงดอน ซึ่งตอนนี้บังเอิญอยู่ในปารีสพอดี และเขายังมีนัดกับคุณชาร์ก โซนิแยร์ในคืนนี้ เพียงแต่คุณชาร์ก โซนิแยร์ไม่ได้มาตามนัด ฟาสให้ลูกน้องไปพาคุณแลงดอนมาที่เกิดเหตุ โดยแจ้งว่าจะให้มาตรวจสอบและแก้ปมสัญลักษณ์บนร่างกายของคุณชาร์ก และเมื่อแลงดอนมาถึง ฟาสก็พูดคุยถึงเหตุการณ์ การสันนิษฐานและสอบถามเขาต่างๆ มากมาย ไม่นานนัก โซฟี เนเวอร์ นักถอดรหัสของกรมตำรวจฝรั่งเศส ก็ปรากฏตัวขึ้น และแจ้งฟาสว่าเธอได้รับมอบหมายให้มาถอดรหัสนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วเธอเป็นหลานสาวของคุณชาร์ก และนอกเหนือจากนั้น เธอยังมาเพื่อช่วยแลงดอนด้วย โซฟีได้แอบบอกแลงดอนว่า ฟาสกำลังปักใจเชื่อเหลือเกินว่าคุณแลงดอนเป็นฆาตกรที่ฆ่าชาร์ก และเขากำลังถูกติดเครื่องติดตามที่ตัวของเขาด้วย แลงดอนและโซฟีจึงได้วางแผนเพื่อหลอกตำรวจ โดยการถอดเครื่องติดตาม ติดใส่สบู่ แล้วโยนใส่รถบรรทุกทางหน้าต่างห้องน้ำเพื่อหลอกให้ตำรวจตามไปเพราะคิดว่าแลงดอนกำลังหนีออกไปแล้ว แต่จริงๆ พวกเขายังแอบอยู่ในพิพิธภัณฑ์เพื่อหาเบาะแสอื่นๆ ต่อไป โค้ดลับต่างๆ ที่ชาร์กทิ้งไว้นำไปยังภาพโมนาลิซาและมาดอนน่าออฟเดอะร็อกจนเจอกุญแจที่ซ่อนอยู่ ณ มหาวิหารแซงซุลปิซ ไซรัสเขาทำงานให้กับบุคคลนิรนามที่เขาเรียกว่าท่านอาจารย์ ซึ่งท่านอาจารย์ทำงานร่วมกับสมาชิกของโอปุสเตอีที่นำโดยบิชอปมานูเอล และไซรัสเองก็ยังอยู่ในนิกายนี้ด้วย ตอนนี้ไซรัสได้เดินทางไปยังสถานที่ซ่อนจอกศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ที่ชาร์กได้โกหกเขาไว้ มหาวิหารแซงซุลปิซ แต่ก็ไม่เป็นผล เขาไม่เจออะไรเลย ณ ตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่าเขากำลังถูกหลอก ณ ธนาคารรับฝากทรัพย์สินแห่งซูริก ความลับของชาร์คโซนิแยร์ กุญแจนั้นคืออะไร แลงดอนและโซฟีก็ต้องไปหาคำตอบต่อไป พวกเขาเดินทางไปยังธนาคารรับฝากทรัพย์สินแห่งซูริก ซึ่งเป็นธนาคารแบบห้องนิรภัย เพื่อเปิดตู้เซฟของชาร์กโดยใช้กุญแจที่เพิ่งพบ และตัวเลขที่ชาร์กทิ้งเอาไว้ข้างศพ ภายในตู้เซฟมีกล่องคริปเทคลักษณะทรงกระบอก ข้างในมีกระดาษปาปิรัสที่มีข้อความเขียนอยู่ ซึ่งจะสามารถเปิดดูได้โดยไม่ทำลายเนื้อหาข้างใน ด้วยการหมุนถอดรหัสตัวอักษรที่ถูกต้องเท่านั้น หากผิดหรือได้รับความเสียหาย น้ำส้มสายชูด้านในจะแตกและลบข้อความบนกระดาษปาปิรัสทันที หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งการไล่ล่าจากตำรวจที่คิดว่าแลงดอนเป็นฆาตกร ผู้จัดการธนาคารซูริกที่แกล้งว่าจะช่วยพาหนี แต่จริงๆก็อยากขโมยกล่องคริปเทคนั้นไป แลงดอนและโซฟีก็หนีเอาตัวรอดผ่านไปได้พร้อมกับกล่องคริปเทคได้สำเร็จ ณ บ้านเซอร์ลีทีบิง อีกด้านของจอกศักดิ์สิทธิ์ แลงดอนและโซฟีได้เดินทางไปหาเซอร์ลีทีบิง เขาเป็นเพื่อนของแลงดอนและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจอกศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่คลั่งไคล้จอกศักดิ์สิทธิ์มาก เขาบอกว่าจอกไม่ใช่ถ้วยอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจ แต่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมของเพศหญิง หรือก็คือแมรี่แมกดาเลน เขาบอกว่าเธอเป็นภรรยาของพระเยซู และไพออรี่เองก็ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องลูกหลานของพวกเขา ทีบิงบอกว่าแมรี่กำลังตั้งครรภ์ระหว่างที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน แต่ต่อมาโอปุเตอีกลับพยายามที่จะทำลายหลักฐาน สังหารทายาทของพระเยซู เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือ เพราะเกรงจะทำให้คนเสื่อมศรัทธา หรือกล่าวได้ว่าผู้หญิงจะเป็นภัยต่อคริสตจักร ต่อมาไซรัสได้บุกเข้าไปที่บ้านของทีบิง เกิดการต่อสู้กันขึ้น และสุดท้ายทีบิงก็เป็นฝ่ายชนะ พวกเขาได้พากันหลบหนีไปลอนดอนด้วยเครื่องบินส่วนตัวของทีบิง พร้อมกับพ่อบ้านของทีบิงที่ชื่อเรมี่ ณ Temple Church ลอนดอน ตัวจริงของบุคคลนิรนาม การหาเงื่อนงำที่อยู่ภายใต้กล่องคริปเทคทำให้พวกเขาต้องไปที่ Temple Church ที่ลอนดอน ตามสันนิษฐานที่พอคิดได้ในตอนนี้ สถานที่นี้เป็นโบสถ์ที่ฝังอัศวินเทมพลาร์ ซึ่งเมื่อไปถึงพวกเขากลับไม่พบคำตอบอะไรเลย และเรมี่ผู้อ้างตัวว่าเป็นท่านอาจารย์ ได้พูดคุยและแสดงตัวกับไซรัส และได้ปลดปล่อยไซรัสที่ถูกจับไว้จากการต่อสู้กันคราวที่แล้ว และเกิดการต่อสู้กันที่โบสถ์นี้ขึ้นอีกครั้ง โซฟีและแลงดอนได้เสียคริปเทคไป และยังเข้าใจว่าเรมี่ได้จับตัวทีบิงไป เรมี่ได้บอกกับไซรัสว่าในครั้งนี้เขาได้ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว เขาปล่อยไซรัสทิ้งเอาไว้ และเรมี่ก็ยังเดินทางต่อไปกับทีบิงที่ทำทีว่าจับตัวมา แต่ที่แท้จริงแล้วทีบิงได้เปิดเผยตัวตนว่าเขานี่แหละที่เป็นท่านอาจารย์ และจ้างเรมี่ให้เล่นละคร ทีบิงวางยาเรมี่ตาย หลังจากนั้นทีบิงได้แจ้งตำรวจให้ตามจับไซรัส ตำรวจยิงไซรัสเสียชีวิต หลังจากที่เขาพลาดทำร้ายบิชอปมานูเอลโดยไม่ตั้งใจ เพราะเข้าใจว่าคือตำรวจที่มาตามจับเขา ฟาสผู้ซึ่งศรัทธาในมานูเอล ก็มารู้ในตอนนี้เองว่าที่ตนต้องตามจับแลงดอนเป็นการถูกหลอกใช้จากมานูเอล และมานูเอลเองก็รู้ตอนนี้เองเหมือนกันว่าถูกทีบิงที่เรียกว่าท่านอาจารย์หลอกใช้อีกทีหนึ่ง ณ เวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ ลอนดอน แอปเปิลของแลงดอน และตอนนี้ทีบิงได้เผชิญหน้ากับแลงดอนและโซฟีอีกครั้งที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ ซึ่งเป็นหลุมฝังศพของเซอร์ไอแซค นิวตัน อดีตประมุขของ Priory of Sion และในตอนนี้ทีบิงเองก็ได้เปิดเผยตัวแล้วว่าตนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ทีบิงบังคับให้ทั้งคู่เปิดคริปเท็กซ์ เพราะเขาทำมันเองไม่สำเร็จ แลงดอนแกล้งทำเป็นจะเปิด และเหมือนว่าเขาเปิดไม่ได้ ก่อนจะโยนมันขึ้นไปในอากาศ ซึ่งทีบิงพยายามที่จะคว้ามันไว้ แต่ก็ไม่สำเร็จ คริปเท็กซ์เสียหาย ทีบิงเข้าใจว่าปาปิรัสถูกทำลายณตอนนั้น หลังจากนั้นตำรวจก็มาถึงเพื่อจับกุมทีบิง ทีบิงตะขิดตะขวงในใจว่าที่แท้จริงแล้วแลงดอนอาจจะเปิดคริปเท็กซ์ได้ก่อนที่มันจะเสียหาย ความจริงแล้วแลงดอนได้เปิดคริปเท็กซ์สำเร็จจริง ด้วยรหัส APPLE Apple ตามตำนานของเซอร์ไอแซค นิวตันที่ได้ค้นพบกฎของแรงโน้มถ่วง ซึ่งข้อมูลในคริปเท็กซ์นั้นบอกว่าที่ซ่อนของจอกอยู่ภายใต้ลอสลินโบราณ หรือโบสถ์ลอสลิน นั่นทำให้แลงดอนและโซฟีมุ่งหน้าไปที่โบสถ์ลอสลิน สกอตแลนด์ ณ ลอสลินแชเปิล ตัวจริงของโซฟี ภายในโบสถ์ลอสลิน โซฟีรู้สึกได้ว่าเหมือนเธอเคยมาตอนเด็กๆ ภาพเก่าๆกลับมา ผู้คนมากมายกำลังทยอยเข้ามาในโบสถ์ โซฟีและแลงดอนได้รับการต้อนรับจากสมาชิกหลายคนของกลุ่มไพออรี่อย่างดี และยังได้พบกับความจริงว่าคุณชาร์คที่แท้จริงแล้วไม่ใช่ปู่ของเธอ แต่เป็นผู้พิทักษ์เธอหรือประมุขของ Priory of Sion และเธอเองเป็นลูกหลานของพระเยซูและแมรี่แมกดาเลน ทั้งสองได้พบกับย่าของโซฟีที่ได้เล่าความจริงทั้งหมด และบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเพื่อจะปกป้องเธอ หลังจากนั้นแลงดอนและโซฟีก็ได้แยกกัน แลงดอนได้เดินทางกลับมายังที่ปารีส ในขณะที่เขากำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่นั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาอาจค้นพบความหมายที่แท้จริงของข้อความที่ซ่อนอยู่ในคริปเท็กซ์ว่าแมรี่แมกดาเลนอาจหลับใหลอยู่ใต้พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ลึกลงไปใต้ดินที่ที่เขาเพิ่งไปเยือนเมื่อไม่กี่วันก่อน และก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่อง The Davinci Code หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกับเรื่องที่เพิ่งทำการเล่าไป สำหรับข้อคิดเกี่ยวกับการจัดการองค์การและทุนมนุษย์ จะเห็นได้ว่าในเรื่องนี้เราเห็นการเข่นฆ่าคนที่อยู่คนละฝ่าย การเข่นฆ่าผู้หญิง การตามล่าคนที่เห็นต่าง และการใช้ความศรัทธาหลอกใช้ผู้อื่น เพียงแต่มนุษย์จัดการกับความเห็นแก่ตัว ที่ต้องการให้คนอื่นคิดเหมือน นับถือเหมือน ชอบเหมือน เผ่าพันธุ์เหมือน ผิวเหมือน หุ่นเหมือน แบบอย่างที่เรายึดถือ และชอบ ถือคติ เท่านั้นถึงจะดี มนุษย์อาจมีความเชื่อ การนับถือ การยึดเหนี่ยวที่แตกต่างและหลากหลาย ถึงแม้เราจะไม่ได้มีศาสนาเดียวกัน หรือเชื้อชาติ ผิว เพศไม่เหมือนกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องทำร้ายคนอื่น ต่อว่าหรือด่าทอคนอื่น เพียงเพราะความไม่เหมือน เราสามารถจัดการกับตัวเอง จัดการกับความรู้สึก จัดการกับความคิด ว่าเราก็คือมนุษย์เหมือนกันทั้งหมด เราควรเคารพความคิดของผู้อื่น เคารพซึ่งกันและกัน เหตุการณ์แบบในเรื่องนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น รวมทั้งองค์กรอย่างโอปุสเตอีที่ในเรื่องนี้ได้เล่า กลับสร้างแรงบันดาลใจที่ผิดๆให้กับคนในองค์กร อย่างไซรัสที่ทำให้เขาต้องไปเข่นฆ่าผู้อื่น เพียงเพราะการปลูกฝังความคิดแบบผิดๆ และการเห็นแก่ตัวของผู้นำองค์กรที่ต้องการให้คริสตจักรเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว ถ้าเปรียบเทียบกับบริษัท จึงไม่แปลกใจเลยหากเราจะเจอกับกฎหมายห้ามควบรวมหรือผูกขาดกิจการ แบบที่บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทโดนสอบ เพราะเราควรมีตัวเลือกความชอบที่หลากหลาย เราควรมีสิทธิ์ได้เลือกไม่ว่าจะเป็นศาสนา ความเชื่อ หรือแม้กระทั่งสินค้าที่เราจะใช้ หากแต่สิ่งนั้นไม่ได้ทำร้ายหรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นจบครบถ้วนค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Waraporn บุญประเสริฐ รหัสนักศึกษา 6432710002 ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ